อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย โอ้ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม MASTER BENZ นะครับผมวันนี้อยู่ใน แอดออน The Smile ชิปอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ผมเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยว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  ลงน้ำก่อนทุกคน โหย มันมาแล้ว แอดออนนี้มันเป็นแอดออนที่แบบ ไอ้ผียิ้มนะทุกคนซึ่งแม่งน่ากลัวมากเฮ้ย เฮ้ยมันเอาผมเลยทุกคน เฮ้ย ใจเย็นน้องชายพี่ชายใจเย็นพี่ชาย โอ้ อันตรายว่ะ อันตรายเกินอันตรายเกินโหยเกิดมามันเล่นผมเลยทุกคน ไอตัวนี้เป็นมิตรนะทุกคน บางตัวก็ติดเชื้อ เสียงอยากกระชาบ้านนะอุ้ยเฮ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 ้ยใจเย็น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 เว้ย เหี้ยกูจะรอดวะเนี่ย โหทุกคน ตัวเกมมันเล่นเลยทุกคน ผมต้องหาแบบ ยังไงอะต้อง รอดให้ได้อะ เออจะทำยังไงให้รอดล่ะทีนี้ตัดไม้ไง <laughs> ตัดไม้ก่อนอันดับแรก อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ แม่เราอยู่ใน Dark Oak Forest ด้วยนะทุกคน มันวิ่งเร็วนะฮะทุกคนคือมันอันตรายเฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย Smile ไม่นะ ผมว่าผมต้องออกไปจากตรงนี้แล้วแหละ ตรงนี้แม่งอันตรายเกินไปว่ะทุกคน เดี๋ยวขอหาหินก่อนทุกคน ถ้าไม่มีหินเนี่ยแบบ เราจะเสียเปรียบแบบเราจะเสียเวลามากนะฮะต้นเกมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย พี่ชายใจเย็น แม่งอันตรายชิบหายเลย ไอ้เหี้ย โอ้ยผมเหมือนจะเห็นสิ่งปลูกสร้างนะทุกคนไปตรงนั้นกันดีกว่านะครับ ผมว่าตรงนี้แบบเอ้ยเราต้องหาแบบที่หลบภัยก่อนนะทุกคนพอดีเลยมันมีมีที่แบบ สิ่งก่อสร้างนะฮะมัน อะไรสปอนมานะก็ โอเคเลยนะทุกคน <sighs> ผมว่าจะมีของนะ ตอนนี้ใจใจสั่นมากนะเต้นรัวไม่อย่านะอย่านะอย่านะ โอเค อ่ะ ต่อตัวขึ้นไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเสียงมาแล้วทุกคน โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นน้องชาย เดี๋ยวนะฮะ โอเค มาเรามาถึงตรงนี้แล้วมันมีอะไรให้เราไหมอ่ะตรงนี้เดี๋ยวลงไปก่อน อาหารอะไรก็ยังไม่ได้เลยนะฮะหวังว่าจะมีอะไร โอ้โหโล่งเลยฮะไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะ เสียงมันอยู่แถวนี้เว้ยทุกคนเสียงยังหลอนอะทุกคนเฮ้ย นั่นไงพวกมันทุกคน มัน <laughs> รอแดกเราอยู่ทุกคน เอ้ยยังแดกกูไม่ได้หรอก เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ มึงอย่านะมึงอย่านะ โอ้โหทุกคน เสียงแบบเยอะมากทุกคนเฮ้ย เอานี่ก่อน โอเคนะฮะได้ของมา ดีอยู่ ก็ถือว่าแต่ผมต้องการอาหารมากทุกคน ต้องการอาหารมาก มันมันอยู่ข้างนอกเต็มเลยทุกคนผมจะออกไปยังไงเนี่ยผมจะทำยังไงผมต้องอยู่นี่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทำดาบก่อนแล้วก็ทำเนี่ย ผมต้องการเหล็กมากทุกคนเพื่อจะได้จะได้แบบเอ่อ ไปฆ่ามันนะฮะ ตัดไม้ ต้องอยู่ที่สูงเข้าไว้นะ <laughs> เฮ้ย เสียงอะไรวะ เชี่ยอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ ตอนนี้เรา ก็ยังไม่ได้อาหารเลย โอ้โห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 โอ้ โอ้ ว้ายไม่ขึ้นมา โอ้มึงตายเฮ้ย เดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยมันปีนได้ทุกคน กู <laughs> เล่นยังไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ชาย พี่ชาตรีเดี๋ยวก่อน ขุดดิขุดดิเอออุด <sighs> อันตรายชิบหายเลย เฮ้ยจะเล่นยังไงวะทีนี้ เหมือน ยิ่งนานมันยิ่งโหดนะคน ดูดิ นู่นมันปีนอย่างนั้นทุกคน เชี่ยกูจะเอาไงวะ อู้อู้ เกี่ยวกาดจัด เกี่ยวกาดจัดทุกคน เดี๋ยวนะ ขุดทางต่อนะ จะจัดการที่แบบรอยต่อนะ แบบโลกยิ้ม ผมก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะฮะ โหลดมาก็ใส่เลย เชี่ย ผมไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้นะ มันเกิดมาวิ่งใส่เลยอย่างเงี้ย โอเคได้ฐานละ ปักไฟก่อน เพื่อความสว่างและสดใส เพราะว่ามันเข้ามาไม่ได้นะคน ไปดิ ผมเปิดช่องนะฮะ มาดิ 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 เข้ามาดิ จะฟันให้ มาดิ มาดิ มันไม่เข้าครับ ตอนผมจะฟันมัน มันเหมือนมันรู้อ่ะ เออ ครับ มีกล่องหรือเปล่าเนี่ย กล่องทุกคน เฮ้ย มีทองว่ะ เฮ้ย คิดดีแล้วที่ขึ้นมา มีทองแล้วก็เหล็กนะทุกคน เหล็กนี่เราต้องการพอดีเลย โอเคนะฮะ ผมว่าเราต้องทำ ทำโล่นะฮะ เราจะทำโล่นะ เพราะพอดีเราได้เหล็กแล้วนะ เหล็กมาสามก้อน นี่ ผมว่าจะคราฟดาบเหล็กไปเลยดีกว่าทุกคน คราฟดาบเหล็กไปด้วยดีกว่า จะได้แบบอึดๆ แรงๆไง จะได้ตีแรงๆ อืม เอาดิ อ่า มาแล้วทุกคนมาแล้ว มาดิ มาดิ เฮ้ย เดินมาแล้ววะ อะไร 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 มาสิ แหม ไอตัววิ่งเร็วๆไม่มาว่ะ แต่ก็ดีแล้ว เราจะได้ฟาร์มของ ไม่มีเห็ดหล่นเลยเหรอ โอ้ มีอะ ไอตัวเกี้ยวกาดไปไหนหมดแล้ววะ มันเหลือแต่ตัวที่ไม่อันตรายเหรอ เพราะรีบฆ่ามันดีกว่านะฮะ ก่อน ก่อนมันจะบ้ากว่านี้นะฮะ มันล้มด้วย โอเค มีแอปเปิลด้วยนะฮะ เป็นไรอะ เป็นไรอะ ตายแล้วเป็นตัวอะไรเนี่ย ซ้ำศพ ซ้ำศพเลย ตายดิ ตายดิ ซ้ำศพดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยติดเชื้อ โอ้ไม่นะ <laughs> กูไปตีเพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โห ทุกคน <laughs> บาย ไม่น่าเลย เฮ้ย มี trader ทุกคน โอ้โห แม่งชุดอย่างจ้าบอ่ะ เราซื้อปืนกับคนนี้ได้ด้วยนะฮะ ใช้ emerald อย่างเยอะเลยนะฮะ เราก็ไม่ต้องอะไรแล้วกัน โอ้ ไอเชนี่ ไม่นะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไอตัวยิ้มนี่มันอันตรายทุกคน อย่าไปใกล้มันนะ โอ้เชด ไป กลับไปเก็บของ เสียเวลามาเยอะแล้ว เฮ้ย ทุกคน ดูดิ เฮ้ย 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 ไอเชี่ย โอ้โห ว้าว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 โอ้โห ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ my god man โอ้ my gosh เราจะรอดยังไงวะกูเนี่ย เจอประภาคารแล้วทุกคน เอาผมรอดแล้วแหละ ไอตัวนี้หวังว่าจะเป็นมิตรกับเรานะ โอเค เป็นมิตร อย่าเป็นศัตรูกันเลย นะ ขอร้อง เพราะผมก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะ คิดว่าโอเค โอ้ยโอ้ยอย่า โอ้โหแม่ พ่อแม่ อุ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห เชี่ยเอ้ย จะรอดเหรออย่างเงี้ย โอ้ย ผียัวเยี้ยเต็มไปหมดนะทุกคน มีตัวอะไรตามหลังกูป่าวะ ไม่เอานะ หันดูหลังก่อนด้วย เฮีย เฮียตามหลังกูมา ไอสัตว์ เกือบแล้วกู เอาผิดทางอีก นั่นไง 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 มันเอาอีกแล้วทุกคน ใจเย็น ใจเย็นพี่ชาย พี่ชาตรี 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 ว้าว โอ้แมน โอ้แมน ตัวโคตรใหญ่นะ ไม่ใช่ตัวใหญ่ดิ โคตรน่ากลัว ไอ้เหี้ย แล้วกูจะรอดเออกูจะรอดเออ ไม่มีอะไรมาตามหลังมา อย่านะ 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 อย่าไม่รู้ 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 ว้าว โอเค ฮะ ได้ของมาแล้ว โอ้ย ผมว่าต้องจัดไอ้ตัวนี้ละ ต้องสั่งสอนมาแล้วทุกคน แหม มันห้าวกับเราฮะ ไอ้ตัวเนี้ย ห้าวเหรอ ไอ้สัตว์ ห้าวเหรอ เล่นทีเผลอว่ะ ไม่มีเพื่อนใช่ไหม โอ้ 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 เอาเหรอ เอาเหรอ เกาเหรอ อืม เกาเหรอ เกาเหรอ โอ้โห แม่งตายโคตรยากนะฮะ ผมใช้ดาบเลย อุ้ย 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 โอ้โห แม่งเป็นมวยซะด้วยนะ โอ้โห แม่งอย่างเร็วทุกคน กินแอปเปิลเลย อันตรายว่ะ อย่า อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะ เราหาอาหารก่อนนะทุกคน แม่งอย่างเร็วทุกคน ขนาดอยู่ในน้ำมันก็ยังเร็วนะ แต่มันก็ยังช้ากว่าเราอยู่ดีนะ โอเค อืม โห อย่างรก ชี้ ตกใจ ไอ้เหี้ยกูตกใจ โอ้โห สะดุ้งเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเงียบ มาเงียบเงียบ โอ้ my god ยังไม่มีโอกาสได้หิวเลือดเลย เฮ้ย เฮ้ย เจอประภาคาร อู้ ไม่ใช่ประภาคารเนี่ย มันเป็นปราสาท ว้าว ต้องรีบเข้าไปแล้วแหละ ไป ขุดไปอย่างนี้แหละ นี่ ปิดไว้ เฮ้ย ว่าควรพักผ่อนแล้วนะฮะ ไอ้เหี้ยแม่ง โหยไม้ไม่มีทุกคน เฮ้ย ห้องสมุด โอ้โห แม่งโล่งเลย ไอ้สัตว์ ดีนะกูมาทัน มาดูทันเนี่ย ไม่งั้นกูโดนแดกแน่แน่ โอเค มาขุดเลยนะ เสียงๆหน่อย แต่อร่อยแน่ อืม ไป เข้าบ้านก่อน ขนาดบ้านมันยังปีนได้นะฮะ ไม่แน่ว่ามันก็อาจจะสามารถที่จะ ยังไงอะ ที่จะพังบล็อกได้ ไอ้พัง พังประตูได้เหมือนกัน นะฮะ แต่เราต้องอยู่ที่สูงๆไว้ก่อนนะ ทุกคน มา ไว้ตรงนี้ต้องมีของว่ะ โอ้โห เจริญเหอะ มีดิน เฮ้ย มีปืนทุกคน อุ้ย ปืนอะไรเนี่ย ช็อตกันเหรอ เออ ลูกซอง ช็อตกัน ช็อตกัน อ่านถูกไม่รู้ อ่านถูกไหมว่าไม่รู้ แต่ว่าไม่มีกระสุนนะ เชี่ย โอเค หวังว่าจะมีอะไรดีๆให้เราบ้างนะ ไอ้ตรงนี้มีของไหม ไม่มี ไม่มี ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มีนะ เปิด เฮ้ย มีพลุด้วยว่ะ เฮ้ย เปิดเล่นเลย ว้าว เพื่ออะไรวะเนี่ย อืม อ่า เฮ้ย มีเตาเผาด้วยตรงนี้ ดีดีดีทำดีทำดี เพราะว่าผมผมเอาที่นี่เป็นที่อาศัยแล้ว โอ้โห มีเพชรทุกคน โอ้โห มีขนมปัง มีมันฝรั่งด้วย โอ้ my god ผมว่าผมรอดแล้วล่ะคืนนี้ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วมาเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า